สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับ และในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆวง Kep1er กัน หลังจากที่ในรายการ Queendom ซีซั่น 2 ที่ผ่านมานี้นะครับ EP ล่าสุดกับการแข่งขันในรอบ Fantastic Stage นะครับสาวๆ Kep1er นั้นก็ได้เลือกเอาเพลงของรุ่นพี่วงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังโซนยอนชิแดหรือว่า Girls' Generation นะครับวงเกิร์ลกรุ๊ปแห่งชาติของประเทศเกาหลี และก็เลือกเพลง The Boys นะครับเพลงชื่อดังของ Girls' Generation นั้นมาใช้ในการแข่งขันครั้งนี้เลยสาวๆ Kep1er นะครับก็เลือกเพลงในตำนานอย่าง The Boys นั้นมาใช้ในการแข่งขัน พร้อมกับ mix เพลงใหม่นะครับทั้งดีไซน์การร้องแบบใหม่ แล้วก็ mix ดนตรีใหม่เลยเป็น The Boys อีกเวอร์ชันหนึ่งที่ Kep1er นั้นแสดงออกมาได้ดีเลยนะครับในการแข่งขันครั้งนี้แฟนๆตื่นเต้นกันมากๆเลยกับโชว์นี้ของ Kep1er เนื่องจากว่าเป็นการนำเอาเพลงในตำนานของโซชินะครับมาใช้ในการแข่งขัน และก็มีเจ้าของเพลงอย่างแทยอนนั้นที่เป็น MC ในรายการนี้คอยดูอยู่ด้วย ในการแข่งขันครั้งนี้แฟนๆก็ยังส่งกำลังใจให้ Kep1er กันมากๆ เพราะว่าในรอบก่อนๆหน้าที่ผ่านมานั้นคะแนนโดยรวมทั้งหมดของ Kep1er เนี่ยมักจะอยู่ในอันดับที่ไม่ได้สูงมากนะครับมีทั้งกลางๆ แล้วก็ท้ายๆทำให้แฟนๆเนี่ยเป็นห่วง Kep1er กันมากๆ รวมไปถึงสาวๆ Kep1er แต่ละคนนั้นก็รู้สึกเครียดนะครับกับการแข่งขันทั้งๆที่พยายามอย่างเต็มที่ทุ่มกันอย่างเต็มที่ทุ่มเทกันมากๆเลยกับการแข่งขันในแต่ละรอบ แต่ว่าคะแนนที่ได้มากลับไม่ได้สูงนะครับในรอบนี้เองแฟนๆนั้นเชียร์กันหนักมากๆอยากให้สาวๆ Kep1er ได้คะแนนอันดับสูงๆกันบ้าง และหลังจากที่การแสดงนั้นจบลงนะครับแฟนๆหลายๆคนเลยทั้งที่ดูสดอยู่ในตอนนั้น แล้วก็ได้ดูคลิปในช่อง YouTube นะครับต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าโชว์ของ Kep1er นั้นจะต้องอยู่ใน top 3 นี้อย่างแน่นอน โดยเพลง The Boys ในเวอร์ชั่นของ Kep1er ในรายการ Queendom Season 2 นี้ สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆเป็นอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบโชว์ที่ดูอลังการแตกต่างจากโชว์ก่อนๆหน้านี้ของ Kep1er รวมไปถึงดีไซน์การร้องเพลง และก็การ mix เพลงในรอบนี้นะครับก็ทำออกมาได้ดีมากๆ ท่อน high note ของแชยอนนั้นเนี่ยได้รับคำชื่นชมไปมากๆเลย ที่สำคัญเนี่ยแชยอนก็เคยเป็นเด็กฝึกหัดใน SM มาก่อนนะครับแฟนๆเนี่ยก็เลยคาดหวังกันมากๆ ว่าเพลงจากค่าย SM นั้นเมื่อได้รับการร้องผ่านจากเด็กฝึกที่เคยอยู่ใน SM เนี่ยจะเป็นยังไง และแชยอนนั้นก็ทำออกมาได้ดีนะครับแฟนๆเนี่ยชื่นชมกันไม่น้อย รวมไปถึงสมาชิกคนอื่นๆนะครับก็ได้รับคำชื่นชมไปมากมายเช่นกัน เป็นการร้องที่เสถียรดีมากๆ และการแสดงของสาวๆนั้นก็ทำออกมาได้ดีสุดๆไปเลยสำหรับโชว์ The Boys เวอร์ชัน Kep1er ในรายการ Queendom ซีซั่นที่ 2 นะครับทุกคนดูแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง ชื่นชอบกันไหมนะครับรู้สึกยังไงหลังจากที่ได้ดูโชว์นี้ของ Kep1er จบลงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับเรานั้นเนี่ยในความที่เป็นโซวอนมาก่อนและเพลง The Boys นั้นก็เป็นเพลงที่โด่งดังมากๆของโซชินะครับก็คาดหวังการแสดงโชว์ของสาวๆ Kep1er กันมากๆ และสาวๆนั้นก็ทำกันออกมาได้ดีจริงๆนะครับสร้างความแตกต่างแล้วก็สร้างความแปลกใหม่ให้กับ The Boys ในเวอร์ชันนี้นะครับดูจากการแสดงทุกอย่างเนี่ยรู้เลยว่าสาวๆ Kep1er นั้นตั้งใจซ้อมกันขนาดไหน พยายามกันมากขนาดไหนแล้วก็ทุ่มเทกันมากขนาดไหนในการแข่งขันแล้วก็ในการแสดงโชว์เพลง The Boys ครั้งนี้นะครับคงจะกดดันกันไม่น้อยเลยทั้งเพลงที่หลายๆคนนั้นคาดหวังอยากจะฟังรวมไปถึงโชว์ที่อยากให้ถูกใจแฟนๆแล้วก็ผู้ชมรายการเพื่อเรียกคะแนนที่สูงขึ้นหลังจากนี้ไปเนี่ยก็มาเป็นกำลังใจให้กับ Kep1er ในการแข่งขันในรายการ Queendom ซีซั่นที่ 2 นี้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเพลง The Boys ในเวอร์ชันของ Kep1er ชื่นชอบกันไหมดูโชว์แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับและก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ Kep1er ในการแข่งขันรายการ Queendom นี้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามช่องอมก k-pop ของเราไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ